สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวเกม Special Force Mobile จะมันและสนุกขนาดไหนเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวละครของ Special Force ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ ซึ่ง ออ ของ ก็จะบวก stat ให้กับตัวละครแต่ละตัวละครนะครับ ซึ่งตอนนี้ อุปกรณ์เครื่องแต่งกายอะไรต่างๆนะครับ ยังต้องใช้เงินเติมในการซื้อนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราซื้อตัวละคร มาแล้วนะครับ จะมีในเรื่องของอุปกรณ์ที่มีให้ฟรีทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ อันนี้เป็นเกมแจกเนาะ แล้วก็อุปกรณ์สีฟ้าเนี่ยคือการได้จากการสุ่มกล่องนะตอนนี้นะครับ แล้วก็พวกไอเทมที่ได้จาก Battle Pass นะครับ ต่อมาในส่วนของปืนนะครับ ปืนแต่ละประเภทนะครับ ก็จะมี stat ที่แตกต่างกันเนาะ แล้วก็จะมีทั้งปืนฟรีแล้วก็ปืนที่เราจะต้องเติมนะครับ ซึ่งปืนเติมนะครับ จะมีทั้งสุ่มถาวรกับซื้อเป็นรายวันนะครับ แล้วก็ในส่วนของปืนที่ผมจะแนะนำในตอนนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ลองเล่นดูแล้วนะ แนะนำเป็น พี เก้าสิบ นะครับสำหรับมือใหม่ มันค่อนข้างที่จะยิงง่ายและควบคุมง่ายครับ แล้วก็ผมจะจัดอันดับ สาม อันที่ผมแนะนำให้นะครับ พี เก้าสิบ ฟาร์มาสแล้วก็กาดิวนะครับ มาในส่วนของ Battle Pass นะครับ Battle Pass ของเกมนี้จะแบ่งเป็นโซนของฟรีกับ Battle Pass ที่เราจะต้องซื้อเองนะครับ Battle Pass ที่เราจะต้องซื้อเองราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่ง ของรางวัลที่เราจะได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับยศของเรานะครับณขนาดนั้นแล้วก็เมื่อเรายศถึงใช่ไหม เราก็จะสามารถรับของของยศยศนั้นๆได้นะครับ ส่วนของ Setting นะครับ ผมตั้งกราฟิกเป็น High แล้วก็ Optimize เปิดนะครับ แล้วก็ที่เหลือตามสะดวกเลยครับ แล้วก็ Sound Lobby ผมปรับน้อยลงน้อยที่สุดเลยครับ มันไม่ค่อยจำเป็น แล้วก็ scope ของ snipe แล้วแต่ถนัด แล้วก็ การความไวในการหมุนก็แล้วแต่ถนัด เรื่องของ Sit กับ Walk ปรับเป็น Toggle ไว้นะครับ ในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์การเข้าเล่นนะครับ มีอยู่ด้วยกัน สาม เซิร์ฟเวอร์หลักๆนะครับ แต่ละเซิร์ฟเวอร์ก็จะแบ่งเป็น เซิร์ฟเวอร์ละ สองพัน นะครับ ก็จะมี Channel ย่อยอีกต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็มาในเรื่องของการสร้างห้องนะครับ มีอยู่ด้วยกัน สาม แมตช์นะครับ จะมี Death Match Team Match แล้วก็ Team Death นะครับ อ่ะแล้วในเรื่องของแผนที่นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด แผนที่นะครับ แล้วก็แผนที่ที่ผมชอบที่สุดก็คือ เซี่ยงไฮ้นะครับ คลาสสิกเซี่ยงไฮ้ครับ นี่เลย อันนี้เลยนะครับผม รายละเอียดของตัวเกมผมก็อธิบายไปหมดแล้วนะครับ ในส่วนต่อมาผมจะพาทุกคนเข้าไปสู่เกมกันนะครับ รูปแบบวิธีการเล่นอะไรต่างๆนะครับ จะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยครับ และตอนนี้เราก็อยู่หน้าเริ่มเกมแล้วครับ ทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ นี่ครับ เวลาเราเข้ามาครับ เราก็จะต้องรอก่อนนะครับ ถ้าคนยังทุกคนยังโหลดไม่เสร็จเราก็ไม่สามารถเดินได้เนาะ การเคลื่อนไหว movement นะครับ เราจะต้องกระโดดไว้ตลอดเวลานะครับ อย่าอยู่นิ่งนะครับ แล้วก็ปาระเบิดให้เป็นมุมนะครับ อย่างนี้ครับ อื ได้ไปสามตัวเดินปราดต่อครับ นี่ครับเปลี่ยนอาวุธครับ แล้วก็กราดยิงครับ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธต่อ แล้วก็กราดยิงต่อนะครับ กราดยิงต่อครับ จบเกมครับ หลายคนจะสงสัยนะครับว่า เอ้ย ทำไมอยู่ๆอาวุธเปลี่ยนนะ มันมีในเรื่องของการเก็บอาวุธนะครับ ซึ่งการเก็บอาวุธจะต้องใช้บัตรนะครับผม แล้วก็เรื่องการปรับปุ่มก็ปรับแต่พอดีนะครับ แล้วแต่คนชอบครับ สำหรับผมนะครับ ผมเล่น สี่ นิ้วเนาะ ก็นิ้วซ้ายจะเป็นยิง นิ้วขวาบนก็จะเป็นการกระโดดนะครับ เพื่อที่จะเป็น movement ให้เราหลบ ฝั่งศัตรูนะครับ เพราะว่าบางคนเขาเล่นเป้าล็อกเนาะ นี้เรายิงสุ่มเข้าไปครับ กลางหมอก มีอีกไหม มีอีกไหม อ่ะ มีเป้าแดงขึ้นมีครับ เรียบร้อยครับ จบไปนะครับในราวสอง ราวที่สามเริ่มแล้วนะครับ ก็ตามเดิมครับ เราต้อง ปามุมระเบิดนะครับ นี่ครับ ปาดักเขาไว้ครับ กันเขาลัด ถ้าเขาลัดเข้ามาเขาก็จะโดนระเบิด ซึ่งระเบิดเกมนี้มันแรงมาก แล้วมันก็ฆ่าเพื่อน ร่วมทีมเราด้วยเหมือนกันนะครับ ต้องปาอย่างระมัดระวังนะ นี่นี่ยิงกระดาษเข้าไปครับ เปลี่ยนอาวุธแล้วก็ออกไปยิงต่อ อยู่หน้านี้ เรียบร้อย เปลี่ยนอาวุธต่อครับ เผื่อมี เอ้า ใครยิงสกิดตูด เรียบร้อยครับ เดินยัดหน้าครับ แล้วก็เปลี่ยนอาวุธต่อนะครับ สเต็ปนี้ครับ ใช้ได้ตลอดเนาะ บอกเลยว่าอิ่มอิ่ม เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ปาดไป โอ้โห ล่วง มุมเขาดีกว่าเนาะ มาต่อกันเลยครับ ราวที่สี่ ปาระเบิดไป โอ้ โอ้โห มาจากไหนวะ นี่แหละครับ ระเบิดสำคัญชะไหน แม่งทีเดียวคือล่วงเลยครับ เราต้องวิ่งอย่างระมัดระวังนะครับ ถ้าวิ่งไม่ดีต้นเกมนะครับ หรือว่าเราวิ่งดัดอะไรพวกนี้ครับ ค่อนข้างที่จะตายง่ายมากๆเลยครับ โดนระเบิดปาดักเนี่ย แม่งคือแบบ แรงเกินอ่ะ จริงๆ มาครับ เกมต่อมาครับ ปาระเบิดไปเข้ามุมครับ ว่าอย่างไร โดนไม่โดน ได้สองตัวครับทุกคน เดี๋ยวเรายัดต่อเลย ปาควันไปครับ ปาควันไปครับ ยัดให้หมด ยัดทุกอย่าง มีอะไรยัดให้หมด โอ้โห จริงๆไม่ควรจะยัดอย่างนี้นะครับ ต้องใช้ระเบิดอย่างถูกวิธีเนาะ นะ เดี๋ยวผมว่าผมจะออกไปแวบสักนิดนึงนะครับ เผื่อมีคน เขาน่าจะเหลือน้อยแล้วล่ะ โอ้ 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 ว่า ว่าผมจะรอดไหม ถ้าเขารู้ดีก็คือเขาจะออกมาบัดอย่างนี้ไง คือเสียงมันค่อนข้างดังมากเลยนะทุกคน เกมเนี่ย คือแค่คนวิ่งมาใกล้ๆเราแล้วอ่ะ เขาก็จะรู้เหมือนกัน เราก็จะรู้เหมือนกัน แต่ใครยืนอยู่นิ่งเนี่ย โคตรเป็นเป้าเลย และยิ่งเป็นระยะใกล้นะ ผมบอกเลย เกมนี้โคตรเสียเปรียบเลย ใคร ใครเปิดก่อนได้เปรียบมากเลยตอนระยะใกล้มากๆอ่ะ แบบชิดตัว เป้ามันโคตรดูดเลย มาครับ มาด้วยความรวดเร็วครับ ปาระเบิดดักไปครับ จังหวะนี้ ถ้าโดนก็คือคุ้ม ถ้าไม่โดนก็คือเขาไม่ได้รัดนะครับ อ้าว เพื่อนปาระเบิดใส่กันเอง เยี่ยมยอด โอเคครับ เดี๋ยวผมมาเช็คตรงนี้นะครับ เผื่อเขาจะเข้ามา โอเค เขาเข้ามา อุ้ย แล้ว อ๋อ แสดงว่ามือใหม่นะครับ อย่างนี้คือแบบเข้ามาแบบว่าไม่ได้เช็คแบบซ้ายขวา คือถ้าคนเล่นเป็นๆนี่คือซ้ายขวาแล้วก็หันมาหัวผม ผมหายแล้วนะตะเกียระยะประชิดมากอะ แล้วคือผมถือระเบิดอะ นี่ นี่ ออกมาทำไมตรงนี้ มาในส่วนของรอบนี้นะครับ รอบนี้ก็ปาระเบิดดักไปเช่นเคยครับ มีเขาออกมาเดี๋ยวปาดักอีกรอบนึงนะครับ ดักซ้ายดักขวา เออ โอ้โห เพื่อนเปลี่ยนเป็นเกมบุกแล้วครับ คือตอนนี้แกแต้มสกอร์เรานำมากครับ เดี๋ยวผมก็จะอยู่คุมฐานแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรา save save ไว้ก่อน เหมือนเขาจะมาจากด้านนี้แหละครับ คือถ้าฟังเสียงดีๆนะครับ เราจะจับจุดเขาได้เนาะ อย่างตอนนี้เขาไปยิงอยู่แถวๆฐานเรา เดี๋ยวออกมายิงก่อนครับ จังหวะนี้เปลี่ยนปืนทันไหม เอ้า โอ้โห เปลี่ยนปืนทัน แต่ว่าโดนลุมก่อน มา มาเยอะก็ ก็ ก็ ก็ฆ่าผมเถอะนะ นี่ครับ เดี๋ยวดูเพื่อนของเรากันนะ อ่า ผมลืมบอกโหมดนี้คือโหมด ทีมแมทเนาะ มันเขียนว่าทีมแมททุกคน ซึ่งมันจะมีในเรื่องของการวางบอม แล้วก็เรื่องของการเก็บวัตถุระเบิด หรือว่าเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ที่อย่างตาเนี้ยคือเนี่ยเห็นไหม เขาถือไป เขาจะมาเก็บกู้เว้ย เราต้องคอยป้องกัน แต่อันนี้คือพวกเราเล่น aggressive กันมากอะ ก็จบไปแล้วครับ ต่อมาในรูปแบบของ Deathmatch นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า gameplay มันจะเป็นยังไง นี่ครับ เกิดมาก็จะเป็นการเกิดสุ่มนะครับ ด่านโปรดของผมเอง นี่ครับ ยิงกัด เอ้า กระสุนหมด โดด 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 โดดเข้าไป เอ้า ได้อยู่ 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 เปลี่ยนปืน เอ้า โอ้โห ระเบิดสาม คือระเบิดแม่งโคตรแรงจริงนะเว้ย เกมเนี้ย ไม่ มันก็แน่ล่ะ ในคอมมันก็อย่างนี้แหละครับ ยิงกาดไป ยิงกาดไม่โดนก็โดดเข้ามา เอ้า เจอคน เอ้า เอ้า โอ้ ยิงกราด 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 เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนแม็กก่อนนะ เดี๋ยวออกไปยิงต่อครับ เดี๋ยวออกไปยิงต่อ นี่ครับ โดดออกไป เอ้า มีคนรัด โอ้โห ยิงไม่โดนเลย จังหวะนี้ เฮ้ย ใครยิงตูด ใครยิงตูด เอ้า มีหักเลี้ยว มีหักเลี้ยว ยิงสาดเลยครับ จังหวะนี้ โอ้โห โดนลุมทุก ทุก ทุกทิศทุกทางเลยครับ นี่ครับ มา เอ้า มีคนวิ่งตัดหน้า มีคนวิ่งตัดหน้า ยิงกราดเข้าไปครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกระสุน เอ้า มีคนมา เปลี่ยนปืน ยิงต่อ โอ้โห ระยะประชิดอย่างนี้ ยิงต่อครับ เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน มา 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 ยิงกระหน่ำ กระหน่ำ โอ้โห ได้ไปอีกตัวครับ แล้วก็จะยิงต่อครับ ยิงต่อ ยิงต่อ ใช้สเต็ปการเปลี่ยนปืน โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ขอนั่งก่อน นั่งก่อน เปลี่ยนปืนยิงเข้าไปอีก อ๋อ เปลี่ยนปืนต่อครับ โอ้โห โคตรโกงเลยเว้ย คือปืนเขายิงหมดแม็กใช่ไหม พอเราไปเก็บเขาอ่ะ กลายเป็นว่าปืนมันเต็มเว้ยทุกคน ไม่รู้ว่าในอนาคตจะแก้หรือเปล่านะครับ นี่ยิงโอ้โหคนคนคน เปลี่ยนเปลี่ยนโอ้โหเดินเดินเอาอ๋อทำไมมาเดินอย่างนี้อะ เรียบร้อย ร่วง และความโกงของการเกิดอย่างนี้คือการเดินยัดเลยครับยัดยัดเอาอ๋อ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  เรียบร้อย <laughs> ยิงลนไปหน่อยนะครับกลายเป็นว่ายิงไม่ได้เลยสักตัวเอาเอานี่แหละคราวนี้ยิงได้ แล้วก็เปลี่ยนปืนของเขามาเป็นของเราแล้วก็เดินยิงต่อเดินยิงต่อเดินยิงต่อต้องโดนแล้วอ๋อเปลี่ยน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 ปืนต่ออ๋อเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนแล้วก็ยิงกราดเข้าไป เปลี่ยนปืนต่อครับจังหวะนี้สเต็ปนี้ใช้ได้ยาวๆโอ้โห มาอย่างนี้คือถ้าเขาไม่มานี่คือแบบว่า ผมได้เก็บปืนแล้วก็ไปยิงต่อ อ้าวใครมาส่องส่องหน้าต่างทำไมครับ เปลี่ยนปืนต่อครับเดินยิงเลยอ๋ออ๋ออ๋อ อืมของแถมของแถมโอ้โอ้โห เข้าหลังอย่างนี้ เรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยไหมครับ นี่นี่ บรรเลงหัวยังดำโอ้โหเกิดหน้า โอ้ยเอ้ยยังแลกได้อยู่นะเนี่ย สามคิวครับกราดเข้าไปกราดเข้าไป กราดโอ้โห ระเบิด เวนตะไรเอ้ย นะครับอืมยิงกราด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 ยี่สิบหกแล้วครับจังหวะนี้ยิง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 ยี่สิบแปดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้าแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ ยิงกราดต่อสามสิบไหม สามสิบเหอะ สามสิบ สามสิบแล้วนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Deathmatch นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ gameplay ทั้งสองเกมที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะ Deathmatch หรือว่า Team Match นะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบนะครับก็ฝาก กดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับ ก็ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ